สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวเก่าที่หลุดออกไปนะคะ และเผยผิวใหม่ให้ขาวเนียนนุ่มและกระจ่างใสขึ้น และเขายังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวเหล่านี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นว่านหางจระเข้สดนะคะสำหรับใครที่จะใช้เป็นว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะว่านหางจระเข้สดตัวนี้แม่นายได้ปั่นแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำมาใช้กันเลยค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้2ช้อนโต๊ะนะคะ
สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำตาลทรายนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และจะทำให้ผิวเราเนียนเรียบยิ่งขึ้นค่ะที่สำคัญนะคะ ตัวน้ำตาลทรายอะค่ะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย2ช้อนชาค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเบบี้ออยล์ลงไปนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ค่ะสำหรับตัวเบบี้ออยล์นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เบบี้ออยล์1ช้อนชานะคะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะ หรือใครที่จะเติมเป็นวิตามินซีก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะ เขาจะมีกรด AHA จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่แพ้น้ำมะนาวนะคะ สามารถใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นได้เลยนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ และสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าเนื้อครีมเขานะคะ จะเนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะ
สูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยค่ะ หรือจะทำตอนเย็นก่อนอาบน้ำก็ได้นะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมนี้นะคะ มาทาที่ผิวหน้าเราได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ โดยการที่ทาครีมสูตรนั้นๆนะคะ ไว้ที่ใต้ท้องแขนหรือตรงข้อพับต่างๆนะคะ ทาทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาที ถ้ารู้สึกไม่แสบไม่คันหรือไม่แดงก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะ
ร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเบาๆนะคะ นวดเป็นก้นหอยวนเบาๆนะคะ นวดให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ นวดสครับแบบนี้จะเป็นการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนทำให้รูขุมขนเราเล็กลงนะคะ หรือว่ารูขุมขนกระชับลงด้วยค่ะ ประมาณสัก 1-2 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 15 นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและผิวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และสูตรนี้นะคะสามารถทำสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยนะคะ และคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ